รักโลก เริ่มที่ใจ กับ
กรีนคาย บาย แฮส
วันนี้ออนนี่เพิ่งจะพาไปบรรทัดทองกันนะคะ เราจะเดินทางด้วยหมูมีกันนะคะ เวลาไปบรรทัดทองเราจะชอบเรียกหมูมีไปค่ะ เพราะว่าเวลาลมตีหน้าเราจะรู้สึกฟินมาก พอถึงบรรทัดทองเราก็แวะกินข้าวกันก่อนเลย เพราะถือคติว่ากองทัพต้องเดินด้วยท้อง เมนูที่เราสั่งมาก็จะเป็นข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว และสเต็กหมูพริกไทยดำ ทั้งสองจานคือจานใหญ่มาก ราคาสบายกระเป๋าสุดๆ ร้านที่เรามากินคือสเต็กอาม่า ใครมาบรรทัดทองก็แวะมากินกันได้นะคะ กินของคาวเสร็จก็มาต่อที่ของหวาน เยลลี่มิลค์ของประภาพัฒน์ไอศครีมคือที่สุด ใครที่มาบรรทัดทองแล้วไม่เคยทานถือว่าพลาดมาก ถ้วยนี้ในราคา เจ็ดสิบบาท ได้ไอศครีมสองลูกเลยนะคะ จากนั้นเราไปกันต่อที่งานเทมาร์เก็ต งานจะจัดอยู่ที่สวนหลวงสแควร์ ซึ่งไม่ไกลจากบรรทัดทองมากค่ะ ภายในงานก็ยังจะมีร้านค้ามากมาย ไม่ว่าจะเป็นร้านเสื้อผ้ามือสอง เสื้อผ้ามือหนึ่ง หรือว่าจะเป็นรองเท้ามือสอง และยังมีของแฮนด์เมดอีกมากมายภายในงาน และในงานเราก็มาสะดุดตากับร้านนี้มากที่สุด เป็นร้านที่สามารถให้เราเลือกผ้าเช็ดหน้ามาเย็บเป็นกระเป๋าเก๋ๆ เหมาะกับสายรักโลกแบบเรา พกพาไปที่ไหนก็สะดวก และนี่ก็คือหน้าตากระเป๋าของเรา เสื้อแฮใส่กับอะไรหรือนำอะไรมาแมทก็ดูดีไปหมด ส่วนใครที่พลาดงานเทในครั้งนี้ ยังมีอีกทีในวันที่ สิบสามถึงสิบหก มีนาคมนี้นะคะ วันนี้เราก็ได้กระเป๋าผ้าเช็ดหน้าสุดน่ารักกลับบ้านมาด้วย ระหว่างทางกลับเราก็เจอแก๊งน้องหมาน่ารักมาก แล้วเราก็เดินทางกลับบ้านด้วย เอ็ม อาร์ ที กันค่ะ รักโลกทุกการสวมใส่ อย่าลืมกด like กด share กด subscribe และมา comment พูดคุยกันว่าเพื่อนๆไปบรรทัดทองแล้วทำอะไรกันบ้าง หรือมีร้านไหนอร่อยๆแนะนำก็สามารถ comment พูดคุยกันได้นะคะ